สวัสดีครับ อันนี้ยามเช้าของทะเลสาบสงขลาครับ เราอยู่กันที่ ตำ ตำบลเกาะใหญ่ อำเภอกระแสสินธุ์จังหวัดสงขลาครับ ช่วงเช้าวันนี้นะครับ เราจะเห็นบรรยากาศของ เรือประมงนะครับ ที่มาหาปลากันนะครับ ถึงความสวยงามความหลากหลายของทะเลสาบสงขลา ยังมีอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ ก็จะได้ให้เห็น นะครับ อีกฝั่งของทะเล ก็คือ จังหวัดพัทลุงนะครับ รวมถึง ส่วนของอำเภอสทิงพระนะครับ เราจะเห็นกันอยู่นะครับ ถามว่าบรรยากาศเหล่านี้ พบเจอบ่อยไหมครับ เจอได้บ่อยนะครับ ในทะเลสาบสงขลาแห่งนี้ครับ เรือลำนี้น่าจะ ลบ จากเก็บกัดนะครับ ก็จะลบเข้าสู่ท่าซึ่ง พื้นที่ของตำบลเกาะใหญ่นะครับ ก็เป็น อีกพื้นที่หนึ่งนะครับที่อยู่ใจกลางทะเลสาบแห่งนี้ แล้วก็ผู้คนส่วนใหญ่ ก็จะประกอบอาชีพนะครับ เกษตรที่รวมทั้ง ปลูกยางพาราและก็ออกเลหาปลานะครับ แต่ละวันก็ ถือว่ารายได้ก็ถือว่าจำนวนมากอยู่นะครับในช่วงนี้ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็จะมี ปลาและก็กุ้งแม่น้ำที่จะพบเห็นกันได้บ่อยครับ ส่วนนี้ก็เป็น หน้าข้าวนะครับ ที่ไทยเอาไว้เพื่อจะเตรียมการหว่านนะครับ เพราะว่า พื้นที่ เกาะใหญ่ก็มีพื้นที่สำหรับ ในการปลูกข้าวด้วยนะครับ คนที่นี่ก็ถือว่ามีความสมบูรณ์หลากหลายนะครับ นี่ก็รอ รอฝนรออะไรกันกับบางแห่งก็มีการว่านกันบ้างแล้วนะครับนะ ส่วน ก็ที่เราเห็นกันไกลๆนู่นนะครับ ก็คือเกาะลังนกนะครับ หรือว่าเกาะสีเกาะหานะครับ ซึ่งก็อยู่ไม่ไกลกันเท่าใด กับ พื้นที่เกาะใหญ่แห่งนี้นะครับ นั่งเรือก็ประมาณสิบนาทีก็จะถึงนะครับ สิบนาทีเราก็จะถึงนะครับ ปัจจุบันนี้ก็มีการ สัมปทาน มีการ เข้าไป ในการเก็บเกี่ยวรังนกนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแหล่ง ทำเงิน ของทะเลสาบสงขลาแห่งนี้เลยนะครับ เสียงนกเสียงเครื่องเรือก็จะเป็น สิ่งที่เราจะได้ยินกันบ่อยๆนะครับสำหรับพื้นที่ทะเลสาบ นะครับ เดี๋ยวผมก็จะพาทุกท่านไปแล่นกนะครับ เพื่อเช้า ว่านกที่นี่เขาจะมี ความคุ้น กับคนนะครับเพราะว่า คนในพื้นที่นะครับก็จะ อยู่รวมกัน กับกับนกเหล่านี้ด้วยนะครับ นะครับสำหรับคนที่ ชื่นชอบนะครับวิถีชีวิตแล้วก็การท่องเที่ยวแบบชุมชนนะครับ ก็ สามารถมาสัมผัสกันได้นะครับกับพื้นที่ ทะเลสาบสงขลานะครับในพื้นที่ของเกาะใหญ่แห่งนี้นะครับ ท่านก็จะได้พบกับ เรื่องราวต่างๆ และสตอรี่ต่างๆหลากหลายนะครับ หากใครสนใจนะครับก็สามารถ inbox กันมาสอบถามข้อมูลหรือว่าจะโทรมาในเบอร์โทรศูนย์ แปด หก สาม เจ็ด ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง ศูนย์นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ